นันทนาการจากท่านนะครับแล้วส่วนท่านที่ถัดมานี่ก็คือท่านรองนี่มาท่านมาบ่อยพวกเราคงจะจำได้กันนะครับ แล้วก็สวัสดี นักเรียนผู้สูงอายุทุกท่านครับ
โล 1 2 3 4โลโล
นั้น กระผมนายเสียงดีเนาะ นายสุรวุฒินามสกุลวราพรเป็นชาวฉะเชิงเทรา ตอนนี้ก็ได้รับคัดเลือกเป็น ตัวแทนผู้สูงอายุตำบลบ้านดู่ ผมไม่ชอบคำว่าผอ. เพราะผอ.นี่มีชื่อเสียงไม่ดีเยอะแยะไปหมด นะครับเอาเป็นว่าผู้แทนผู้สูงอายุตำบลบ้านดู่ก็แล้วกัน วันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลมงคลคืออย่างไร มงคลคืออย่างไร มงคลมีกี่ข้อ38 ข้อ ตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังวันทิตานังจะเสวนา เพราะฉะนั้นพวกเราจะเห็นว่าผู้ที่มีบุญคุณของเราก็คือ ลำดับแรกก็คือบิดามารดา อันนี้เราไหว้หรือยัง ถ้าไหว้แล้วก็ดี บางคนบอกว่าตายไปแล้วไม่ได้ไหว้เลย ก็ไหว้ตามไปก็ได้นะครับนอกจากนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นการผู้มีอุปการะคุณอย่างท่านนายกเนี่ยนะผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็ผู้มีบุญคุณอันสูงสุดที่สุดก็คือ คำขวัญสุขกาย สุขใจใฝ่ธรรมะ ใฝ่ธรรมะนี่คืออะไรครับธรรมะ ธรรมะก็คือคำสอนอาจจะเป็นพวกเราก็คือของพระพุทธเจ้า หรือของพระ เยซูหรือพระอะไรเนี่ยที่เป็นไงครับที่สอนมาเพราะฉะนั้นถ้าเรา ปฏิบัติตามก็จะเป็นไงครับความทุกข์ก็จะ น้อยลงความสุขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นี่ก็คือบทธรรมะนี่นะครับถ้าใครสามารถจะจำได้สักบทหนึ่งก็น่าจะเป็นไงครับ น่าจะดีนะครับหรือหลายๆบทก็น่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นมงคลละเป็นมงคลก็คือต้อง
วันนี้ก็จะมี อาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาโดยตรง ในสมัยเรียนป.ตรีนะครับเนาะ สายตรงก็คือท่านอาจารย์สุรวุฒิวนาพร สอนมาตั้งแต่ปี39สอนผมมา แต่เป็นนักศึกษา แถมท่านเนี่ยนะครับสายบทตรงได้ก็สอนผมมาคือท่านอาจารย์สุรินทร์ทองคำ สองท่านนี้เป็น อาจารย์ที่สอนผมมานะครับเนาะ มีวันนี้นะครับเนาะนี่คือครูบาอาจารย์นะครับเนาะ นะต่อไปขอแนะนำคณะบริหารนะครับเอาของอันนี้นะครับคือนักเรียนเขาจะต้องรู้ว่าเขามีนักเรียนแล้วก็ต้องมีประธานนักเรียนแล้วก็มีรองทั้งสองคนสามคนนี้นะครับจะทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน เราไปจะกิจกรรมการเรียนกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับนอกการเข้าแถว นะการทำนั่นทำนี่นะครับคนที่หนึ่งไม่อยู่กับคนที่สองสองไม่อยู่กับคนที่สาม จะต้องคุยต้องโทรประสานงานว่าท่านได้ติดภารกิจตรงไหนต้องคุยต้องอันนี้กัน อย่างน้อยก็ต้องมาเจ้าเปิดนะครับเพราะว่ากิจกรรมเสาธงเขากำหนดว่า9 โมงกิจกรรมหน้าเสาธงต้องเสร็จ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูน้องหมอฝ่ายวิชาการวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับต่อไปครับวายพลตั้งใจครับน้องหมอฝ่ายอาคารสถานที่ครับเรียนเชิญครับ ต่อไปครับอาจารย์สมบูรณ์จันทร์สงสารครับตำแหน่งเลขานุการนะครับศูนย์นะครับ ต่อไปครับอาจารย์รองศรีธนกุลมันครับตำแหน่งผู้ช่วยเลขานะครับ ต่อไปครับวันเพ็ญจันทร์พิครับตำแหน่งเฮรัญญิกครับต่อไปครับสังวรชัยสิทธิครับตำแหน่งผู้ช่วยเฮรัญญิก ต่อไปครับท่านอภรเตชะตนนะครับตำแหน่งนายทะเบียนนะครับ ต่อไปครับท่านจันฟ้องจันทาทิพย์ครับตำแหน่งผู้ช่วยนายทะเบียนต่อไปครับอาลีวรรณคำครับตำแหน่งผู้ช่วยนายทะเบียนรู้สึกว่าบทสบายก่อนนะฮะอาลีวรรณคำนะต่อไปครับ อาจารย์วิทยาศรีจันทร์ครับประชาสัมพันธ์ที่ภารกิจนะครับต่อไปครับท่านพิชัยครับ sopharattanakun นะครับตำแหน่งผู้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ช่างภาพ
ครับโดยเฉพาะ ท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่าน ประธาน ผู้สูงอายุระดับตำบล คณะกรรมการชุดใหม่ทุกท่าน ตลอดจน นักเรียนผู้สูงอายุนะครับ ก็ ท่านเก่าท่านใหม่ วันนี้รู้สึกว่าฟ้าจะครึ้มๆหน่อยนะครับแต่บรรยากาศ ของเรา ผมสังเกตนะครับพอเพลงสาวแรงออกนี่ ใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ก็ทำให้บรรยากาศในเจ้านี่นะครับเป็น นิมิตหมายอันดี ต้องการนมัสการพระคุณเจ้าครับพอดีเปิดมาได้นั่งนี่เนาะต้นครับอยู่ตั้งนอก ก็เลยมาได้กราบนมัสการ ก็คงเป็น นิมิตหมายอันดีครับธรรมดาก็เป็นวันพฤหัสเกิดจะมีการไหว้ครูครับ แต่ของเราพิเศษเพราะว่าภารกิจของเรามันหนักโดยเฉพาะแต่ละหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บ ที่ผ่านมานะครับมันก็ทำมือ การนักพบ การหายไปนัก ผมก็ขอขอบคุณครั้งหนึ่งนะครับที่ มีหลายๆท่านซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ได้มาร่วมกิจกรรม ของเขานี่ในประเทศไทยนี่เปิ่นทำแบบนี้ไว้แล้วนะครับ อยู่เหนือแต่ยังไม่สุดเตือ ถ้าสุดก็ไม่สายครับแต่เปิ่นจะมาที่นี่เพราะว่าที่นี่มีความพร้อม จะสังเกตว่าทำ ไอ้อย่างประจ้าครับจะลือคนมาร่วมกันเป็นร้อยๆเนี่ยครับ มันยาก เพราะว่าเขามาได้แจกเงิน เขามาได้แจกของแต่เขามาเพราะ ความสามัคคี ก็อยากให้รักษาความสามัคคีนี้ไว้ ตลอดไปนะครับเข้าใจว่าโอ้เรียนจบแล้วก็วิ่งไปอยู่บ้าน ก็ไป มีแต่เรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยครับ ไม่อยากจะให้มี เพราะสถาบันนี้นะครับ เป็นสถาบันที่ว่ามาด้วยใจ มีก็ครับที่เปิ่นบังคับมามีก็ครับ บะหมี่ ต่างคนก็ต่าง ตั้งใจมา จะสังเกตว่า เอามาแล้วเอามาทำกิจกรรม บางคนว่าไปแง่อย่างนะคนเรารู้จักกัน เขาจะมาล่ากันครับ เพราะว่า ตะกี้ลองสังเกตว่าการแสดงสามกลุ่ม ทำได้ดีมากครับ ก็อยากจะ มีโอกาสจะเอาไปแสดงนั้นแสดงนี้เพื่อเป็นการเสริมรายได้นะครับ ถ้าบางทีที่ไปก็ถ้าผมได้กินเงินเดือนผมจ้างนี่เต้นผมบอก น่าจะดีครับ ก็คงยังเป็น นิมิตหมายแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นวันไหว้ครูนะครับก็ อยากให้เราตั้งใจ แล้วก็ ผมว่าลืมมาได้ครับอาจารย์ สุรวุฒินะครับเปิดสอนผมตั้งแต่2519ที่ผมจำได้นะครับ ถ้าเป็นอาจารย์ที่รูปรอเหลือเพื่อนเพราะเปิดมาเป็นบาว เหมือนแปดริ้ว ขี่มอเตอร์ไซค์สีส้มครับ พาขึ้นลอยมาลงมาละ เปิดในอุปสรรคที่เราผมจำได้คำเดียวครับ เปิดบอกว่าเอ๊ะใครหนอ ป่าดาวเป็นว่าป่าดาววันนี้มีป่าดาวในนี้มีหรอครับ ใครอยากเป็นดาวที่นี่หรอ มีครับยก